Hello my friend, welcome to zhulian by ปัทมาวดีสิริภัทรากูล Channel. Coffee Plus นะคะ สูตร White Coffee 3 in 1 Less Sugar นะคะ เป็นกาแฟนะคะ ชนิดผงสำเร็จรูปนะคะนะสูตรน้ำตาลหวานน้อยเนาะ ก็ ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ ไม่ชอบรสหวานนะคะ กาแฟ Coffee Plus White Coffee 3 in 1 ถุงนี้นะคะ ขนาดนะคะ บรรจุ 15 ซองนะคะ 1 ซองมีปริมาณ 32 กรัมนะคะ ราคานะคะ ราคาเต็ม 217 บาทนะคะ ก็ เป็น กาแฟที่เพียงแค่ฉีกซองนะคะ เทผงกาแฟใส่แก้วนะคะ เติมน้ำร้อนแล้วชงนะคะ ท่านก็จะได้ดื่มกาแฟรสชาติอร่อยนะคะ หวานน้อยนะคะ เป็นสูตร less sugar นะคะ สนใจก็ติดต่อกันมาได้นะคะ ที่ ปัทมาวดีนะคะ เบอร์โทร 065 663 2985 นะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า บ๊ายบาย